พระ พบกันแล้วครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธครับ วันพุธที่ เก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อย่างที่บอกกันนะ วันนี้จะมีอะไรแรงๆเยอะอยู่ในช่วงคราด คือคราดนี่นะฮะวันนี้ มันคราดทั้งดินน้ำลมไฟครบเลยนะ เห็นไหม ภูเขาไฟก็ระเบิดนะครับนะ ไฟป่าก็มีเห็นไหม แล้วก็แผ่นดินไหว แล้วก็ลมในน้ำทะเลมาน้ำทุกมาครบสี่ท่าเลยนะครับนะ อากาศก็มาด้วยนะ พี เอ็ม จุดสองห้า พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมแม่
สอง
อิทธิพลคราดเนี่ยมันจะกินเวลาหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนนะแล้วก็จะจางลง รุนแรงที่สุดก็เจ็ดวันแรก หลังเจ็ดวันก็มีสิบสี่วัน คราดนะฮะยังอยู่ในระดับที่มีอิทธิพล แล้วก็ยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบแปดวันก็ในหนึ่งเดือนนั่นแหละ ตอนนี้เรามาดูว่าเออ เอ๊ะคราดอ๋อพอดีเลยนะ วันนี้วันนี้นับจากคราดวันยี่สิบแปดมาวันที่เก้าเนี่ย สิบสี่วัน สิบสี่วันนะครับก็พอดีนะครับนะ entertainment นะครับนะ เลื่อนแล้วครับเลื่อนแต่ถูกต้อง ไม่เลื่อนแล้วถูกคราดแน่ๆเลยนะครับนะฮะ ก็เลยเลื่อนไป เลื่อนไปโน่นไปไปสมัยหน้าโน่นนะสมัยหน้าหมายถึงว่า วาระประชุมสมัยหน้าของสภา ก็เบาลงอ่ะนะเบาลง แล้วอย่างอื่นเข้ามามีมันก็มีเข้ามานะ มันมีด้วยแหละเพราะว่าไอ้คราดเนี่ยมันจะไอ้ของเก่าๆอ่ะ อย่างไอ้พวกที่ พวกกำมะลอพวกหลอกลวงอะไรต่างๆก็จะจะเอาพูดออกมาเรื่อยนะครับนะ ไม่ไอ้ไฮไฮโซกำมะลอ ไฮโซเก เล่นแม่มันเก่งนะมันกล้านะถึงนายกนะ พ่อนายกนะโอ้โหมันอ้างหมดเลยนะ เออต้องมีผู้ที่ต้องมีจิตไม่ปกตินะ ถ้าจิตอย่างเราเนี่ยไม่กล้าหรอกครับไม่กล้าหรอกครับนะ พวกนี้มันยังมีเขาเรียกว่า เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอะนะแล้วพวกนี้ไม่กลัวนะ มันเรียกว่ามันไม่ถึงไม่ถึงกับบ้านะ ไม่ถึงกับวิกลจริตไม่ถึงว่าจิต จิตเภทอ่ะ พวกนี้แหละพอเวลามีคราดมีเคลื่อนเลยครับมันจะเกิดอารมณ์ เกิดให้เห็นเลยครับนะให้เห็น ไปไม่รอดไปไม่รอดนะครับนะ เอาละตอนนี้เราก็มาเอาละรัฐบาลก็ เบาลงนะ วันนี้จะมาคุยเรื่องภาษีทำก็ว่ากันไป ก็ดีนะ ที่รัฐบาลยอมถอยอ่ะไม่ดื้อนะฮะเออ ก็ไม่เสียหลังวัดอะไรครับนะก็ถือว่าใช้ได้นะ การเมืองมันต้องพลิ้วไปพลิ้วมาครับมันต้องอ่อนไหวง่าย ถึงจะอยู่รอดนะครับ ถ้าเอาแข็งอย่างเดียวตายลูกเดียวนะ นี่ผมวันนี้โอ้โหกว่าจะรอมาเสร็จเนี่ย ปีนึงมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านเห็นไหม สวยไหมครับเนี่ย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ครับนะ ที่เราต้องเขียนใหม่ใช้ ใช้จิตรกรนะครับ ถึงสามคนเนี่ย คือเขียนแล้วไม่ถูกใจเนี่ยต้องเขียนเป็นสไตล์จีนนะครับแล้วปัญหาคือว่าลิขสิทธิ์ ไปเอาของคนอื่นมาใช้ไม่ได้แล้วถ้าเราจะทำเป็น เป็นเอาไปบูชาเนี่ยมันต้องมีลิขสิทธิ์ของเราเองครับเนี่ย ใช้เวลายาวนานมากแล้วฮะก็เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะเดี๋ยวหลังสงกรานต์เราก็จะเริ่มละ ตอนนี้ก็คลาดก็เบาลงนะ แต่วันนี้จะคุยเรื่องค่าราศีไหน ที่จะที่จะกระทบไปนะฮะหมายถึงว่าที่จะโดนตรงเนี้ย ก็ วันที่ยี่สิบแปดมีนาคราสมันอยู่ที่ราศี กรกฎ กรกฎนี่แหละมันก็จะกระทบอะไรบ้างนะ กรกฎมันธาตุน้ำ ก็ราศีที่จะกระทบก็มีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับนะเนี่ย ที่หนักก็รู้สึกว่าจะเป็นปลาย ปลายคราดนะฮะปลายคราดนะฮะ คนคนราศีมีนครับต้องระวังนะ ระวังเรื่องอะไรครับหนึ่งอุบัติเหตุ เรื่องสุขภาพเจ็บป่วยถ้ามีโรคเก่าอยู่จะกำเริบ แล้วก็การเงินด้วยนะถ้าคนที่ เเวลาสีมีนถ้าอยู่ในเกณฑ์นะฮะ อาจจะตกงานด้วย ธุรกิจก็จะล้มเหลวนะ ภาระหนี้สินก็จะเพิ่ม คือหมายความว่าหนี้เก่ามันจะมาแล้วครับนะตรงนี้จะถูกฟ้อง เฉพาะกลุ่มของคนราศีมีนนะจะแรงกว่า รองลงมาก็น่าจะเป็นราศีพิจิกครับ เพราะพิจิกนี่ก็โดนนะโดน เพราะอยู่ในอยู่ในโซนธาตุน้ำ ธาตุน้ำปัจจุบันนะครับจะโดนก่อน แล้วก็ดาวอังคารเจ้าเรือนก็ไปอยู่ในวินาศด้วย ฉะนั้นสามราศีครับแล้วก็ราศีกรกฎด้วยนะ สามราศีนี้จะโดนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ถึงกับเต็มร้อยนะฮะ เสร็จแล้วราศีที่รองลงมาจะโดนนะครับก็มีราศีตุล ราศีตุลนี่เกี่ยวกับธาตุลมก็จะไปกระทบโน่น ราศีกุมด้วย ราศีกุมนะครับแล้วก็ราศี เอ่อ พฤษภ พฤษภนะลมลม ไม่ใช่พฤษภครับอะไรเมถุนเมถุนขออภัย ธาตุลมครับมีราศีตุลราศีกุมราศี เมถุนนะครับนะ อันนี้ก็จะรองลงมา รองลงมาก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนราศีที่เบาๆหน่อยก็คงจะเป็นราศี ก็โดนนะแต่ว่าไม่ไม่หนักนะ ราศีสิงห์ราศี ธนูราศีเมษนะอันนี้เบาลงเบาลงนะ เสร็จแล้วก็ราศีก็อีกคนอีกอีกอันว่าก็ ราศีมังกร ราศีมังกรราศี พฤษภแล้วก็ราศีกันนะครับนะ ก็ตามลำดับเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้านะครับ มีผลกระทบนะครับ แต่ก็หลังจากนั้นก็จะมีผลดีขึ้นนะ หลังจากนั้นนะครับรอหลัง หลังสงกรานต์ไปแล้วนะฮะ มันจะมีดาวย้ายหลายดวง นะครับเราย้ายหลายดวงคนที่เสียก็จะกลับฟื้นนะครับนะ หกเดือนนี้นะครับเป็นตัวปรับเปลี่ยนแล้วครับนะตั้งแต่ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาหกเดือนครับ หกเดือนนี้นะครับท่านจะได้ปรับอะไรต่างๆนะครับนะ ปรับรับสิ่งที่ไม่ดีแก้ไขซะให้ดีนะอะไรที่มันอ่อนแอบกพร่องสุขภาพไม่ดีก็ฟื้นซะเตรียมตัว แล้วก็สู้กับวางแผนงานใหม่ มันจะเริ่มดีตุลาพฤศจิกาธันวาไป ช่วงนี้แหละครับปลายปีจะรับโชคนะ ฉะนั้นเวลามันดีมันไม่ดีนะอยู่ที่เราต้องเตรียมการ คือถ้าเรารู้ฤกษ์รู้ยามรู้เวลาเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ ปกตินี่มันจะพลาดตรงที่ว่า ตอนนี้มันดีใช่ไหม แต่ข้างหน้าไม่ดีใช่ไหม เราขยายตรงนี้เตรียมนี้พอพอพอ ขยายทุกอย่างปรับเสร็จปั๊บเข้าช่วงไม่ดีปั๊บแย่เลยมีปัญหาเลย นี่นะครับฉะนั้นการใช้ดวงเนี่ยสำคัญมาก รู้จังหวะรู้เวลารู้โอกาส อันควรไหนไอ้ช่วงที่ไม่ดีเนี่ยคุณคิดทำอะไรคิดเลย ตรงนี้เลยเป็นเหมาะมากบอกมามันไม่ดีแล้วมันจะดียังไงการเงินก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ได้นั่นแหละไอ้ช่วงนี้แหละสิ่งที่เราคิดแล้วมันไม่ได้นี่นะ ทำให้เราต้องหา วิธีการกลั่นกรองว่ามันไม่ได้เพราะอะไร โครงการเราไม่ดีไม่หนักแน่นหรือว่าฟุ่มเฟือยเกินไปรายจ่ายเยอะไปหรูหราเกินไป จะได้ตัดตอนได้ไง แต่ถ้าไปทำตอนดีเนี่ยงานมาอะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับแล้วพอไม่ดีมันร่วงหมด ฉะนั้นทุกอย่างนะครับเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ทั้งสิบสองราศีเลย คิดทำอะไรก็ต้องคิดให้เป็นนะ ผมก็ให้ความคิดให้ข้อคิดนะครับนะ เอ่อแล้วก็ท่านก็ไปคิดต่อแล้วกัน คือทำอะไรอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะไม่ใช่นะ คนเราเก่งแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับทำไม เพราะเรามองแต่ข้างหน้าเราไม่มองให้เราข้างหลังเราอะ มีข้างหลังเรามีใครมาจ่อยิงหัวเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ศัตรูคอยจะจ้องเตะขาเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉะนั้น เราอย่ามองด้านเดียวต้องเหลียวหลังดูมั่ง เหลียวก็ไม่เต็มที่ครับเหลียวได้แค่เนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สองข้าง มองข้างมั่งเรียกว่ามองข้างมั่ง คนที่ติดตามเราจะได้ตามทันเลยนะ อย่าเอาตัวเองเด่นครับโรดไปคนเดียวครับนะเดี๋ยวเพื่อน ลูกน้องบริวารตามไม่ทันแล้วเราจะโดดเดี่ยว สมัยก่อนนี้ เวลาเราอ่านนี่หนังสือประวัติศาสตร์สามก๊กนะ แม่ทัพนำ เก่ง จะเก่งมากแต่ลูกน้องไม่เก่งตามไม่ทัน แกลุยไปข้างหน้าคนเดียวครับนะ ถูกฆ่าศึกล้อมครับลูกน้องตามไม่ทันครับตายในสนามรบมาเยอะแล้ว นะฉะนั้นต้องระวัง ทำอะไรอย่าไปคนเดียว ไปเป็นทีมนะไปเป็นทีมก็ต้องปรึกษากันแล้วครับนะ ก็ทุกอย่างมันก็จะดี ผมเองก็ต้องอาศัยตอนนี้ทำอะไรต้องปรึกษา ปรึกษาครับปรึกษาทีมงาน ทีมงานก็มีลูกหลานนี่แหละนะฮะ ก็คนนอกเขาไม่เอากับผมด้วยหรอก <laughs> เพราะเราคิดคิดในสิ่งที่เขาไม่ทัน กว่าจะเรียนรู้ ยาวนาน ตอนนี้ก็อาศัยว่า ทีมงานนี่ติดตามผมมาเป็นสิบสิบปีนะ ก็รู้อะเวลาเราพูดอะไรเขาก็รู้ว่า เราจะคิดทำอะไร เขาก็ไปศึกษาต่อว่าเออทำได้หรือไม่ได้ ก็มาคุยกันนะก็มาคุยกัน ก็ท่านที่สนใจนะครับนะตอนนี้ทุกอย่างผมพร้อมแล้วครับนะ เหลือรอเนี่ยเราเหลือรอปิดจ็อบ เอ่อปิดจ็อบ ตำหนักนะฮะ หมายความว่าตำหนักเสร็จปั๊บก็จะทำพิธีปลุกเสกได้ ตรงนี้แหละครับนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นการ ตกแต่งสถานที่แล้วครับให้เป็นแลนด์มาร์ค ไปพักผ่อนไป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  ไปเสริมพลังจิตอ่ะ ตรงนี้แหละครับนะ ก็ทำไปครับคือถ้าลูกน้องบริวารไม่ถอยก็เราก็สู้ครับเราก็สู้ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่นะครับก็โทรมา โทรมานะครับมีอะไรจะปรึกษาได้เชิญครับนะ เรียกว่าโทรมาหลังไมค์อ่ะนะหลังบ้านนะ ก็รู้อยู่แล้วครับนะ ก็น่าจะมีแต่ เอฟ ซี เก่าๆอ่ะนะ เอฟ ซี ประจำอยู่แล้วนะครับนะ ใหม่ๆนี้เขาก็ก็มักจะดู ดูหลังอ่ะดูหลังๆอ่ะนะ วันนี้ เอฟ ซี สุภักดิ์สะสมสิน ได้บริจาค แผ่นหินหยกมาสองแผ่นนะครับที่จองไว้สิบสองแผ่น อันนี้ก็ หนึ่งพันบาท เป็นครั้งที่ที่สิบนะครั้งที่สิบ เก้ากับสิบนะครับก็เหลืออีกสองแผ่น ก็จะสลักชื่อบนหิน บนแผ่นหินมีสามคนครับคนละสี่แผ่น ก็มีสุภักดิ์สะสมสิน วิภาวีสะสมสิน ณัฐมนสะสมสินนะครับนะ สามคนคนละสี่แผ่นนะครับ เออเสาร์ที่สองที่ห้าถึงห้า ที่หนึ่งโอเคครับเดี๋ยวจะจัดให้ ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ ศัตรูหมู่มารและเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ขอให้อาจารย์เก่งกาจสุขภาพดีแข็งแรงค่ะขอบคุณครับ สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณกัญญาพรจตุ พิจพรพิเศษ ร้านดวงพรสปอร์ตนะครับนะบรรทัดทอง ขอ สมัครสมาชิกถาวรงวดที่สี่ เดือนเมษาเป็นเงิน สามพัน บาท รวมสี่ครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสาธุยินดีในบุญนะครับ ก็ดีนะสมัครสมาสมาชิกอ่ะเดี๋ยวท่านจะได้ประโยชน์เยอะมากนะฮะ
คุณสมสกุล ต้มอาชีพคุกร้อยเปอร์เซ็นต์ รอทรัมป์เจอปชไล่ค่อยเจรจา อิอิ
<laughs> ไม่เข้าใจ <laughs> เวลาท่านย่อๆมานี่นะไอ้ผมมันอย่างว่าแหละครับ
หมายถึงไฮโซเก๊เปล่า
ไฮโซเก้
ติดคุกชัวร์เนี่ยนะ
ติดคุกอะ
อืม
ก็ต้มเขาไงต้มก็ต้องติดคุกไง
แน่นอนอยู่แล้วมันมีคดีเยอะแยะ ผมจะบอกให้ฟังนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามเขาเรียกว่าตามกรรมอะ กรรมที่ทำนี่แหละครับมันก็จะเป็นทั้งกรรมอดีต กรรมปัจจุบันนะครับนะ แล้วก็ไปไปโผล่ในอนาคตนะครับมันจะตามหลอกหลอนอยู่เรื่อยแหละ ฉะนั้น ผมต้องบอกว่าการทำครั้งนี้นะครับตอนนี้เราเราได้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ได้ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ต่างๆนะครับนะ แล้วก็องค์ประกอบเยอะแยะมาก จากที่ผมค้นคว้ามานี่นะครับคุณเชื่อไหมว่า พอสรุปมาแล้วตกใจเลยนะเนี่ย นี่ย้อนไปกี่ปีอ่ะสองพัน สมัยอียิปต์ อียิปต์นะฮะอียิปต์แล้วก็มาอินเดีย แล้วก็มาจีนนะครับนะ สองพันสองพันนะก่อนก่อนเนี่ย ยุคยุคผีอ่ะนะ ผีคือวิญญาณครับยุคผี แล้วมายุคเอ่อ ยุคขวัญ ขวัญผีนะครับนะผีฟ้านะฮะแล้วก็มา มายุคเอ่อ แซกีของจีนนี่นะ แล้วก็ยุคมัมมี่ของเอ่อ ของอียิปต์นะครับนะ โอ้โหนี่มันเป็นหลายพันปีนะฮะเราย้อนไปก็เลยตัดต่อให้มันสั้นเข้า เอาหมายความว่า สามยุคนี่เอาสามตอนเลย ตอนละหกนาทีครับย่อมาให้ให้ให้เนี่ยให้เขาเข้าใจว่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ต่อมาเรื่อยครับเนี่ย โอ้โหเหนื่อย คือคือมันเยอะ ค้นคว้ามาเยอะโอ้โหเป็นสิบสิบเล่ม แล้วมันนั่งปั๊บโอ้โห เขาบอกไม่ได้คุณจะออก ซีรีส์นะมันจะต้องไม่เกินหกนาที กำลังสวยกำลังดีแล้วครับนะ ก็เลยเอาครับตามนั้นแหละครับก็แปลว่า ก็ย่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเพียงแต่ว่าต้องไปดูประเด็นแล้วครับว่าจะเอาอะไรนะครับ คือจริงๆนะมันไม่มีอะไรครับนะ คือโบราณเนี่ยมันยังไม่เข้าใจวิญญาณไม่เข้าใจว่าจิตนะ เรียกขวัญนะขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมานะฮะเนี่ยไทยเราก็มา ของไทยเราได้รับมาจากไหนจากจากอินเดีย จากอินเดียก็จากจีน จากจีนเยอะนะอินเดียกับจีนนี่นะครับนะ แล้วก็ ศาสนาพุทธเรานี่มันมาหลายสาย เรามาจากศรีลังกาครับเถรวาทนะ ตอนนี้ผมดูแล้วมันมีอยู่เถรวาทวัชรยานนี่นะ แล้วก็มหายานเนี่ยอยู่มาจากอินเดียกันนะต้นตอนะ มหายานเนี่ยดีที่สุดครับ เพราะมันเดินสายกลาง มันได้หมดเลยนะฮะถ้าเถรวาทนี่พวกประเภทเห็นแก่ตัว หมายความว่า ทำอะไรเอาแต่ได้ก็ไม่จ่ายนี่แหละ มันก็เลยทำให้ พระสงฆ์ของข้าเจ้าของเราตรงนี้ร่ำรวยกันเยอะแยะนะ ไม่เอาแบบของเรามันมันมันมาอย่างนั้นครับบน เขาเรียกว่า วินัยมาอย่างนั้นแหละก็เลยทำให้ แต่มหายานนี่มีแต่กระจายช่วยเหลือ ช่วยเหลือนะครับนะไม่สะสมตรงนี้แหละครับมันก็ดีนะ คือต้องศึกษาครับทำอะไรต้องศึกษานะถ้าไม่ถ้าไม่ลึกไม่ถ่องแท้เราอย่าไปเราอย่าไปยุ่งมัน ก็ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับนะ คิดคิดแล้วตอนนี้ก็โอเคนะถ้าได้ เอฟ ซี ทั้งหลาย ให้ข้อคิดข้อแนวทางอะไรมาบ้าง มันก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกัน วันนี้ก็ รัฐบาลก็สบายแล้วรอดพ้นไปแล้วไม่เอาแล้ว คือทำอะไรนี่มันอยู่ในช่วงคลาดก็บอกเลย บางทีเราก็เตือนไปก็คือพูดไปนะมันเราไม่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 เจาะจงนะ เพราะถ้าเราเน้นมากเดี๋ยวก็จะกลายว่า เราชี้นำแล้วก็ว่าไปตามว่าดาวอย่างนี้อย่างนี้นะ อิทธิพลมันอย่างนี้นะ ก็ดีอ่ะก็ดีนะ คือฟังกันบ้างนะครับนะไม่งั้นมากันเยอะมากก็ได้เยอะไอ้แน่นะครับนะ <laughs> ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวก็จะได้ เออพูดลำบากนะ ประเทศไทยตรงนี้มันกำลังอยู่ในช่วงอ่อนไหว ช่วงช่วงปรับเปลี่ยนนะช่วงปรับเปลี่ยนนะ ครับวันนี้มีอะไรก็เชิญนะครับมีอะไรคุยกันนะ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้ยังไม่อยากพูดว่ามันอยู่ในช่วงคลาดนะช่วงคลาด วันนี้อนุโมทนาสาธุครับกับทุกท่านเลยครับที่ติดตามรายการ พรใดอันประเสริฐจงมาเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการทั้งหลาย และผู้ร่วมบริจาคทั้งหลาย ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปาง จงดลบันดาลทุกท่านและคนในครอบครัวของท่านนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนครับ สุขกายสุขใจสำคัญมากนะครับ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง คิดทำสิ่งใดก็สำเร็จครับ สมหวังเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็โชคดีนะฮะ ตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิ สัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอให้โชคดีมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ สาธุ สาธุ สาธุ